ศึกแดงเดือดครับที่จัดที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกครับ นอกจากจะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับแฟนบอลชาวไทยครับ เรายังมีโครงการพิเศษนั่นก็คือ Manchester United Soccer School โครงการนี้ครับเราจะพาน้องๆที่ด้อยโอกาสแถบชายแดนพม่าในจังหวัดสุพรรณบุรี ไปร่วมฝึกฟุตบอลกับ Darren Fletcher ก่อนจะไปดูกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นครับ เรามาทำความรู้จักกับน้องๆในโครงการ Manchester United Soccer School กันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อฟอราน ชื่อจริงชื่อณัฐพัฒน์คำวงศ์ครับ กองหน้าโรงเรียนวัดทุ่งมะกอก
ชื่อเด็กชายนิกรศรีบุญเพ็งครับ ชื่อเล่นชื่อกบครับ สู้
กองกลางครับ เหมือนโรนัลโด
ครับก็ดีใจครับ ก็ดีใจที่ว่า มีผู้สนับสนุน
ผมเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่ป.3 ครับ ตอนเด็กๆผมเห็นพี่แถวบ้านเขาเตะผมเลยชอบครับ
รู้สึกดีใจครับที่เด็กๆของเราเนี่ย ซึ่งเป็นเด็กที่ห่างไกลการที่จะมีคนสนับสนุน แต่ทีนี้ได้รับโอกาสก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของเด็กๆที่ได้เปิดโลก เปิดวิสัยทัศน์
บอลสมัยนี้มันทุนทรัพย์ด้วยเนาะ แล้วคือ บริบทโรงเรียนผมนี้ก็คือไม่ได้พร้อม 100%
ภูมิใจมากและดีใจมากที่เด็กๆมีโอกาส
หนูดีใจที่ได้ไปกรุงเทพจะได้ไปฝึกซ้อมด้วย
ตื่นเต้นครับ ครั้งแรกในชีวิตแล้ว จะได้ดังจะได้ไปกรุงเทพแล้วครับ
คือรองเท้าฟุตบอลอะมีให้ตอนไปแข่งครับ แต่ผมอะไม่อยากให้มาใส่ซ้อม <laughs> ผมกลัวมันพัง
เป็นโอกาสที่ดีครับ เหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้เด็ก แต่ถ้าเด็กไปเห็นภาพว่าเฮ้ยนักบอลต่างชาติ เด็กก็จะมีแรงบันดาลใจ เด็กมันก็มีความฝันนะครับ พอคนมีความฝัน ผมว่ามันก็ทำตามฝันได้เหมือนกันแหละ เอามาโยงกันทั้งการใช้ชีวิตและการเตะบอล คือมันเป็นเรื่องเดียวกันได้ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สยามสแควร์ที่ที่จะเติมเต็มความฝันของน้องๆของขวัญสุดพิเศษจากทาง Adidas และอาริที่เตรียมไว้ให้จะคืออะไร
เราได้เสื้อได้กางเกงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรู้สึกไงบ้าง
ดีใจ
แล้วเราชอบเลยไหมที่ได้มาเนี่ย
ชอบ
ดีใจครับ
เคยมีไหมอย่างเงี้ย
ไม่เคยมีแพงขนาดนี้ ชอบครับ
ชอบไหม
ชอบครับ
จูบให้ดูสิ นี่น่ารัก
รู้สึกดีใจครับที่ได้รองเท้ามาแล้วก็จะกลับไปพัฒนาที่บ้านครับ
มึงพัฒนาเยอะเลย มึงพัฒนาที่บ้าน
ถือว่ามีความสุขมากๆเลย
จริงปะเนี่ยเอาจากใจนะไม่ใช่แบบมาถามแล้วมาปุ๊บ
มีความสุขจริงๆ
โอเคขอบคุณครับ ครับเจอกันครับ อาบน้ำนอน
วันนี้ถือเป็นไฮไลท์สำคัญจากน้องๆจากโครงการ Manchester United Soccer Schools ที่จะได้รับโอกาสลงฝึกซ้อม ร่วมกับทีมสตาฟของ Manchester United นำโดย Darren Fletcher ซึ่งเป็น Technical Director ของสโมสร Manchester United น้องๆจะได้รับความรู้และสนุกขนาดไหนตามไปดูกันค่ะ Okay, so what's the meaning behind opportunity for you, Darren?
I think everyone deserves an opportunity. I think especially young people, they're going to be the future, so we need to give as much opportunities as we can to young people and for the people to be ready, because you never know when an opportunity is going to come. So always think positively and be ready. Whatever your skill is and whatever you're doing, keep practicing and be ready, because you never know when an opportunity is going to arrive.
So do you know that these kids are kids who seeks opportunity to show what they're capable of? Speaking of skills, as you see what they're doing, what do you think about their skills?
No, I've been very impressed. I think, and obviously, I'm very excited. You can see them running through there. No, but the skills have been very good and quick learning. So when the coach is telling them new skills, very, very quickly taking in the information and learning the new skills very quickly. So I was very impressed.
Yeah, so do you have any words for the kids on the importance of becoming a footballer?
Of course, it's the dream for most young kids to become a footballer. For me, it's just work hard, enjoy football. You have to enjoy football. You have to work hard, practice as much as you can, and remember that you're playing as part of a team as well. There's 11 players on a football pitch, so it's always important to be a good teammate.
Do you have any few tips for young footballers, Thai footballers?
As I said before, you enjoy every moment, practice as much as you can. Don't let anybody tell you you can't do it. If you believe that you're going to become a footballer, set your mind to it, practice as much as you can, do everything you can, and be ready for the opportunity when it comes.
Bye bye!
สุดท้ายครับ น้องๆ ก็จะได้รับชมศึกแดงเดือดที่โรงภาพยนตร์ SF Central World
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับ
ขอบคุณทาง Adidas Football และสโมสร Manchester United นะครับ
ก็ขอบคุณ Ari Football นะครับ
ผมชอบที่ได้ไปฝึกซ้อมกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ขอบคุณมากที่หนูไม่เคยแบบได้อะไรขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ